สวัสดีครับพี่น้องอสมต้องออกมาเตือนนะและขอความร่วมมือพี่น้องอสมทั่วฟ้าเมืองไทยด้วยเนื่องจากโรคไข้เลือดออกปัจจุบันเนี่ย ก็ระบาดมากนะครับ กระทรวงสาธารณสุข และภาคีเครือข่ายประชุมวิชาการปรับปรุงแนวทางการรักษาเกี่ยวกับโรคไข้เลือดออกเหตุระยะหลังอาการไม่เหมือนที่เคยพบ กระทรวงสาธารณสุขร่วมกับภาคีเครือข่ายจัดประชุมทางวิชาการชื่อว่า Dengue Effective for Treatment and Prevention ก็คือการบูรณาการการแก้ไขปัญหาโรคไข้เลือดออกปรับปรุงแนวทางการรักษาป้องกันโรค และลดความรุนแรงและเสียชีวิต ซึ่งที่ผ่านมานะครับต้องบอกว่า หลังจากพบแนวโน้มผู้ป่วยสูงกว่าที่ผ่านมาเกือบ3เท่านะพี่น้องอสมและอาการไม่เหมือนที่เคยพบทำให้การวินิจฉัยในระยะแรกค่อนข้างยาก 10 กรกฎาคม 2566 ที่โรงแรมราชวิถีกทมนายแพทย์โอภาส การกวินพงศ์ปลัดกระทรวงสาธารณสุขเป็นประธานการประชุมทางวิชาการ Dengue Effective for Treatment and Prevention การดูแลรักษาป้องกันโรคไข้เลือดออกอย่างมีประสิทธิภาพ โดยมีนายแพทย์ธงชัยกีรติ หัตยากร อธิบดีกรมการแพทย์นายแพทย์นิติเหตานุรักษ์รองอธิบดีกรมควบคุมโรค ผู้เชี่ยวชาญจากราชวิทยาลัยอายุรแพทย์แห่งประเทศไทย สมาคมโรคติดต่อแห่งประเทศไทยสมาคมโรคติดเชื้อในเด็กแห่งประเทศไทยผู้บริหารของกระทรวงสาธารณสุขผู้บริหารของโรงพยาบาลราชวิถีและบุคลากรร่วมประชุมทั้ง2รูปแบบนะทั้งออนไลน์และออนไซต์ทั่วประเทศ นายแพทย์โอภาสกล่าวว่าโรคไข้เลือดออกเป็นโรคประจำถิ่นที่เป็นปัญหาสาธารณสุขที่สำคัญของประเทศไทยและภูมิภาคอาเซียน ในปีนี้นะครับแนวโน้มเนี่ยระบาดเพิ่มสูงขึ้นจากปีที่ผ่านมาณช่วงเวลาเดียวกันถ้าเทียบกันเนี่ยมากถึง3เท่า รวมทั้งจากข้อมูลการรักษาผู้ป่วยโรคไข้เลือดออกพบว่า ระยะหลังมีรายงานการป่วยและเสียชีวิตมากที่สุดในผู้ใหญ่นะครับซึ่งเดิมทีเนี่ย โรคไข้เลือดออกมักจะพบบ่อยในเด็ก รูปแบบของอาการก็ผิดแผกแตกต่างไปนะครับไม่เหมือนกับที่เคยพบมามีอาการคล้ายกับเป็นโรคอื่นทำให้การวินิจฉัยโรคในระยะแรกค่อนข้างยากหากไม่ติดตามสังเกตอาการใกล้ชิดจะทำให้การรักษามีความล่าช้านะครับและมีผลมีความเสี่ยงด้วยนะครับอาจทำให้รุนแรงและเสียชีวิตได้ ดังนั้นการวินิจฉัยโรคให้ได้เร็วที่สุดร่วมกับ การที่ประชาชนสามารถสังเกตอาการของตนเองและคนในครอบครัวนะโดยเฉพาะพี่น้องอสมนะครับถ้ามีใครป่วยอยู่ในเขตคุ้มบ้านนะครับหรือว่าครัวเรือนที่ท่านดูแลนะ ท่านต้องช่วยดูอาการนะครับหากอาการของโรครุนแรงมีไข้สูงเฉียบพลันและสูงลอยมากว่า2วัน ต้องบอกว่าห้ามซื้อยากินเองนะควรรีบไปพบแพทย์เพื่อวินิจฉัยทันที ทั้งนี้กระทรวงสาธารณสุขโดยกรมการแพทย์และกรมควบคุมโรคจึงร่วมกับราชวิทยาลัยอายุรแพทย์แห่งประเทศไทยสมาคมโรคติดเชื้อแห่งประเทศไทยสมาคมโรคติดเชื้อในเด็กแห่งประเทศไทยบูรณาการการแก้ไขปัญหาโรคไข้เลือดออกในทุกมิติตั้งแต่การพัฒนาองค์ความรู้ทางวิชาการการปรับปรุงแนวทางการสื่อสารประชาสัมพันธ์ องค์ความรู้ใหม่ในการดูแลรักษาโรคไข้เลือดออกให้กับเครือข่ายบุคลากรทางสาธารณสุขนะครับ ซึ่งรวมถึงพี่น้องอสม.ด้วยนะในการใช้มาตรการควบคุมพาหะ นำโรคของโรคไข้เลือดออกเพื่อให้เกิดการร่วมมือดำเนินการในพื้นที่และลดความสูญเสียจากการป่วยด้วยโรคไข้เลือดออกของประชาชน นายแพทย์ธงชัยก็ยังกล่าวเสริมว่า ส่วนของกรมการแพทย์นอกจากมีสถานพยาบาลเฉพาะทางดูแลผู้ป่วยที่ซับซ้อนเช่นโรงพยาบาลราชวิถีสถาบันสุขภาพเด็กมหาราชินีเป็นต้น ก็ยังมีภารกิจในการฝึกอบรมพัฒนาความรู้และทักษะด้านการแพทย์ให้บุคลากรทั่วประเทศได้ร่วมกับผู้เชี่ยวชาญของมหาวิทยาลัยสมาคมวิชาชีพราชวิทยาลัยต่างๆพัฒนาคู่มือแนวทางการตรวจวินิจฉัย ดูแลรักษาโรคไข้เลือดออกทั้งในเด็กและผู้ใหญ่ สำหรับบุคลากรทางการแพทย์และการจัดฝึกอบรมฟื้นฟูความรู้ด้านการดูแลรักษาโรคไข้เลือดออกภาวะแทรกซ้อนและความรู้ด้านวัคซีนใหม่ๆเพื่อเพิ่มพูนศักยภาพบุคลากรทางการแพทย์ในการรองรับและดูแลผู้ป่วยโรคไข้เลือดออกซึ่งเป็นปัญหาสุขภาพที่สำคัญในขณะนี้ ด้านนายแพทย์นิติก็เปิดเผยถึงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไข้เลือดออกในประเทศไทยนะครับตั้งแต่ 1 มกราคมนะจนถึง 28 มิถุนายน 2566 พบว่าผู้ป่วยโรคไข้เลือดออกสะสม มีจำนวนมากถึง 27,377 ราย มีรายงานผู้เสียชีวิต 33 รายนะตั้งแต่เดือนมิถุนายนพบผู้ป่วยสัปดาห์หนึ่งเนี่ยนะครับ 1,500 ถึง 2,400 รายนะ 1 สัปดาห์นะครับถือว่าเยอะนะ และมีการเสียชีวิตสัปดาห์ละ 1-3 คนส่วนใหญ่อยู่ในกลุ่มอายุ 5-14 ปีรองลงมาคือกลุ่มอายุ 15-24 ปีที่ผ่านมากรมควบคุมโรคได้เพิ่มกลยุทธ์เพื่อควบคุมจำนวนผู้ป่วยโรคไข้เลือดออกในประเทศโดยเร่งสร้างความตระหนัก ให้กับประชาชนในชุมชนต่างๆในการป้องกันตนเองมีการทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ยุงนะครับแล้วก็ร่วมกับมาตรการการเฝ้าระวังการสอบสวนโรคการประเมินแนวโน้มพื้นที่การระบาดของโรคหรือความชุกชุมนะครับของแหล่งโรคเพื่อประกาศเป็นโรคระบาดเฉพาะพื้นที่และมีการวางมาตรการตอบโต้รวมทั้งเน้นการควบคุมโรคให้เหมาะกับบริบทพื้นที่โดยเฉพาะ นี่เป็นข่าวสารที่คิดว่าหลายคนนะเป็นอสม.ก็มีภารกิจหน้าที่เกี่ยวกับการกำจัดลูกน้ำยุงลายอยู่แล้วนะครับเราทำทุกปีแล้วนะเพราะฉะนั้นช่วยกันนะครับปีนี้เป็นปีที่การระบาดของโรคไข้เลือดออกค่อนข้างจะรุนแรงนะเสียชีวิตไปแล้วตั้ง33รายนะครับสัปดาห์หนึ่งเฉลี่ย 1-3 รายเนี่ย มีคนตายทุกสัปดาห์เพราะโรคไข้เลือดออกช่วงนี้นะครับเพราะนั้นขอความร่วมมือนะพี่น้องอสม.ทั่วฟ้าเมืองไทยใครที่ดูคลิปนี้ก็รณรงค์นะครับประสานกับรพสต.ในพื้นที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นฝ่ายปกครองช่วยกันนะครับ เพื่อให้โรคไข้เลือดออกบรรเทาเบาบางลง แล้วก็ประโยชน์ก็คือประชาชนในประเทศไทยก็ลดการสูญเสียทั้งการเจ็บป่วยและการเสียชีวิตนะครับขอบคุณนะครับที่ทุกท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์สวัสดีครับ